มีห้องนอนใหญ่เนี่ยหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องรับแขกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องห้องน้ำห้องน้ำก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยอะ ห้องน้ำคือยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ ส่วนหนึ่งก็แพ็คใส่ เอ่อของต่างๆ อันนี้คือของที่เอาออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ชั้นก็จะโล่งๆนะคะ อันนี้ก็ห้องแขกนะคะ ก็จะเป็นวิวสวนหลังบ้านนะคะ สวนที่ไม่ได้ทำแล้วนะคะ เป็นปีเพราะเราจะย้ายบ้านนะคะ เตียงต่างๆนะคะ แล้วก็ใจหายอยู่นะ ตู้เสื้อผ้า Bye bye your bedroom.
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะมาชาติคิดถึงมากๆค่ะ มิสเตอร์โจ๊ก คิดถึงแล้วไหมคะ
มากครับ
โอเคค่ะ Go back home together ค่ะ Good morning เช้าวันใหม่ค่ะทุกคนค่ะ แมวเคยพูดว่าแมวเนี่ยจะ มา ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับการย้ายบ้านนะคะ แต่ว่าพอเข้าจริงๆแล้วนะคะ มันไม่ทันจริงๆเลยค่ะ อันนี้คือห้องนอนของเรานะคะ คือตอนแรกอะว่าจะแพ็คไปแล้วก็แบบจะถ่ายคลิปไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงคือมันไม่ทันจริงๆ <laughs> ก็เอาเป็นว่าอัปเดตกันก็แล้วกันนะคะ มุมนี้เป็นมุมทำงานของอาร์ดี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยมีอยู่ สองจุดห้า ห้องนะคะ สองจุดห้า ห้องของสวิสเนี่ยก็หมายความว่ามีห้องนอนใหญ่เนี่ยหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้องรับแขกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็มีห้อง spare หนึ่งห้องนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นญาติแมวมาพักหรือว่าเพื่อนสนิทมาพักอะไรอย่างเงี้ยแมวก็จะให้มาพักที่ห้องนั้นได้นะคะ เป็นห้องที่ ก่อนหน้านี้ก็คือเคยต้อนรับเพื่อนๆแมวหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นห้องนอนนะคะที่เห็นไปนะคะ ข้างนอกนะคะก็โล่งบ้างแล้วนะคะอันนี้เป็นชั้นวางรองเท้าที่เหลือกันแค่สองคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ของไปทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ไปห้องน้ำห้องน้ำก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยอะ ห้องน้ำคือยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ แต่ว่าห้องน้ำนี่เดี๋ยวแมวอาบน้ำอาบท่านะคะ แล้วก็จะเก็บของนะคะ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะแมวจะพามาดูห้องครัวนะคะ อันนี้ห้องครัวบ้านเก่านะคะ บ้านที่ยังอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็เอาของออกมาจากตู้หมดแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งก็แพ็คใส่ ของต่างๆ อันนี้คือของที่เอาออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ชั้นก็จะโล่งๆนะคะ อันนี้คือของที่เอา ออกมาบางส่วนบ้างแล้วนะคะ นี่ก็จะ โล่งแล้วนะคะ ก็จะโล่งแล้วนะคะ ตู้เย็นก็จะแบบว่า ยังมีของบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่เยอะนะคะ ไหนดูตู้เย็นสิ เนี่ยค่ะตู้เย็นก็จะมีไม่เยอะแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็จะเอาทิ้งนะคะ พวกน้ำพงน้ำพริกอะไรที่เอาไปได้มันก็จะเอาไปนะคะ แต่ว่าอันไหนที่เอาไปไม่ได้ก็จะไม่เอาไปนะคะ แล้วก็เหลือเครื่องครัวด้วยนะคะ เนี่ยเหลือแบบ หม้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ ที่แม่บอกว่าเป็นห้อง spare นะคะ เป็นห้องเอ่อเวลาแขกมาพักนะคะแม่จะให้มาพักที่นี่นะคะ ก็คือแขกก็คือเพื่อนสนิทนะคะไม่มีใครที่ไม่ได้สนิทนะคะ ก็บ้านมันหลังเล็กเนาะก็ยังไม่สามารถที่จะรับแขกได้นะคะ ใครที่ถามแมวนะคะ ว่าแมวอยากจะทำแบบเอ่อโฮมสเตย์ไหมอะแมวต้องบอกว่าแมวอยากทำมากเลยนะคะ แต่ว่าต้องให้แมวได้บ้านซื้อก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแมวได้บ้านซื้อแล้วเนี่ยเดี๋ยวแมวจะ รีบแจ้งทุกคนในนี้เลยนะคะ แล้วก็จะพาเที่ยวสวิสแบบ Insider แบบสุดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ห้องแขกนะคะ ก็จะเป็นวิวสวนหลังบ้านนะคะ สวนที่ไม่ได้ทำแล้วนะคะเป็นปีเพราะเราจะย้ายบ้านนะคะ เตียงต่างๆนะคะ แล้วก็มุมหนังสือหน้าหนังสือก็จัดไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่เอ่อจะต้องเอาไปนะคะ เป็น sofa bed นะคะของแขกนะคะอันนี้ออกมาที่ห้องรับแขกแล้วนะคะ ห้องรับแขกก็จริงๆแล้วมุมนี้คือมีกระเป๋าเดินทางนะคะ หลายใบเลยนะคะ อันนี้มันใบใหญ่นะคะ มองอย่างนี้มันดูเหมือนใบเล็กแต่จริงๆแล้วมันใบใหญ่ อันนี้เนี่ยได้ทำการขนก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้แมวไปทริปกับเครปกับพีใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามกันก็จะเห็นว่าแมวเนี่ยไปเที่ยวนะคะ แล้วก็พาเพื่อนไปทำธุระด้วยนะคะ เรื่องต่างๆนานาเนาะเรื่องวีซ่าเรื่องเอ่อการย้ายประเทศเรื่องทำธุรกิจนะคะ เราก็ต้องช่วยเหลือกันเนาะเพราะเราเป็นเพื่อนรักกันนะคะ แล้วก็มันก็ไม่เหนือบ่ากว่าแรงที่เราจะทำได้นะคะแล้วก็แมวก็ต้องวิ่งกลับมาเก็บของนะคะ ซึ่ง ห้องเก็บของเนี่ยตอนนี้คือประมาณนี้นะคะ กระเป๋าเมื่อสักครู่ที่พูดยังไม่เสร็จไปนะคะคืออาดีขนไปแล้วหลายใบนะคะ เพราะว่าบ้านเก่าบ้านใหม่เนี่ย อ๋อเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านปัจจุบันเลยนะคะ แมวอ่ะก่อนที่แมวเพื่อนจะมาเนี่ยแมวแพ็ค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 ของใส่กระเป๋านะคะ กระเป๋าเดินทางแบบนี้นะคะ แพ็คไว้เยอะมากนะคะ แล้วก็อาดี้ก็ลากไปลากไปลากไปนะคะ ก็น่าจะเหลือ bed อันนี้นะคะ แล้วก็มุมทีวีนะคะ ที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ ก็แกะออกแล้วนะคะ ทีวีก็อยู่ตรงนี้นะคะ อาดี้ก็เดินกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
ครับทุกคน
What are you doing คะ
Moving
Moving เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากครับ
How many times you already bring with this um, wheel, my dear?
Ten times
Already ten times.
altogether.
All together ten times. ตอนนี้เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าบ้านใหม่เราใกล้มากนะคะ ก่อนหน้านี้คือใครที่ติดตามแมวมานะมันก็จะพูดเสมอว่า เราโชคดีมากที่ได้บ้านใหม่ห่างจากบ้านนี้นะคะ บ้านเก่าเนี่ยแค่ สองร้อย เมตร ไม่ถึง สองร้อย เมตรด้วยซ้ำอ่ะอ๋อแล้วเราก็สามารถแบบเดินได้สะดวกสบายนะคะ อันนี้คือจริงๆแล้วมันต้องเป็น sea view นะคะ จริงๆแล้วคือต้นไม้พวกนี้นี่คือเราต้องตัดนะคะ แล้วนี่ก็จะเห็นเป็นวิวทะเลสาบนะคะ แต่เนื่องจากว่าเราจะย้ายแล้วนะคะ เราก็เลยไม่เอ่อตัดแล้วนะคะ ก็คุยกับเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เป็นไรเธอไม่ต้องตัดจริงๆแล้วจากบ้านแล้วเนี่ยคือเห็นวิวทะเลสาบเลยนะมันเห็นอยู่นิดๆเห็นไหมเห็นอยู่นิดๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเห็นเยอะมากนะคะ เราต้องตัดอันนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลสาบสวยงามเลยนะคะ เอางี้ก็แล้วกันนะคะ งั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแมวขอตัวนะคะ ไปจัดของเพิ่มเติมนะคะ ยังไงแล้วเดี๋ยวแมวจะทยอยอัปเดตนะคะ อัพคลิปกับทุกๆคนด้วยนะคะ อันนี้ลูกๆนะคะ ไม่พาไปไม่ได้เลยนะคะ ลูกๆของแม่ สวยงามขนาดนี้ต้องไปอยู่กับแม่แน่นอน โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวแมวขอตัวเก็บของให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขนของมาเรื่อยๆนะคะ มีเสียงน้ำไหลนะคะ เพราะว่าแถวๆบ้านเราเนี่ยมีน้ำด้วยนะคะ เป็นอะไรที่อาดี้ชอบมากเลยนะคะ มีแม่น้ำเล็กๆนะคะอาดี้ชอบไหมคะ
ครับครับ
Uh, we have small river by our house, our new place.
ใช่ครับ
วันนี้นะคะนอกจากแมวจะย้ายบ้านนะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันด้วยนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องของเออการจ้างนะคะ บริษัทขนย้ายบ้านนะคะ เพราะว่าของที่เราย้ายกันเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ เราอาจจะแพ็คแพ็คไว้นะคะ และอันไหนที่ก่อนหน้านี้ที่แมวบอกว่าอาดี้เนี่ยเขาค่อยๆเลื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆแบบจูงกระเป๋าไปอะไรเงี้ยอันนั้นเราก็สามารถที่จะทำเองได้นะคะ แต่ว่าอันไหนที่มันใหญ่เกินไปนะคะ กระเป๋าอันไหนที่มันหนักเกินไปนะคะ เราก็ต้องใช้บริการของ Moving Service Company นั่นเองนะคะอาดี้คะ Moving Service Company in Switzerland actually per hour how much does it cost?
We have two people with the van.
อือฮึ Man with the van.
The man with the van, yeah.
Yes, and how much we pay for for them?
They were working like, oh, how long?
Two hours.
Two hours, fifty minutes?
Yeah, two hours, almost three hours.
Yeah. Almost five hundred.
Almost five hundred ก็สองชั่วโมงครึ่งนะคะ กับราคา ห้าร้อย สวิสฟรังนะคะ ก็หนึ่งสวิสฟรังตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบหก นะคะ ตีไปเป็นตัวเลขแบบ สามสิบ ก็แล้วกันเนาะ ห้า สามสิบห้า นะคะ ก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะคะ มีค่าประกันอีกเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเอ่อรายจ่ายของเรานะคะ ที่เราต้องจ่ายให้กับบริษัท Moving Company นะคะ ตอนนี้อาทิตย์เนี่ยเดินล่วงหน้าไปแล้วเพราะแมวเดินช้านะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้เนี่ยที่แมวสตาร์ทคลิปนี้นะคะ คือแมวว่าสตาร์ทที่หน้าบ้านใหม่นะคะ แล้วแมวก็พูดมาเรื่อยๆนะคะ เมาส์มอยมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยอยากจะโชว์ให้กับทุกคนเห็นด้วยค่ะว่าบ้านที่บอกแมวบอกว่ามันใกล้นั้นน่ะ มันใกล้ยังไงนะคะ มันใกล้มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็เดินมาใกล้จะถึงบ้านเก่าแล้วอะเนี่ยเมาส์ไปพูดไปแค่เนี้ยใกล้จะถึงบ้านเก่าแล้วอะ ใครนะคะที่มีประสบการณ์เคยย้ายบ้านนะคะ ก็น่าจะเข้าใจหัวอกเนาะแล้วก็แมวอยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกนะคะ มันเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ มันก็ไม่ได้เก่าถึงขนาดจะเป็นประวัติศาสตร์นะแต่สำหรับแมวมันมีค่าไงแมวก็เลยถือว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งเลยในชีวิตนะคะ ครอบครัวแมวเคยมาที่นี่ เพื่อนสนิทแมวหลายคนเคยมาที่นี่นะคะ แล้วก็เราก็ไม่รู้อ่ะมันมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างกับบ้านหลังนี้นะคะ แมวเริ่มตั้งแต่การต่อตู้ต่อเตียงกับอาดี้นะคะ แล้วก็เริ่มตั้งแต่การคือแบบนับหนึ่งด้วยกันน่ะเออมันก็เลยเป็นแบบเป็นความทรงจำที่ดี แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยเอ่อคิดถึงมันเสมอนะคะ แต่ว่าโชคดีที่บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ใกล้บ้านใหม่เนาะก็สามารถที่จะอ่ามาเยี่ยมมันบ่อยๆได้นะคะ จนกว่ามันจะถูกทุบทิ้งไปนะคะ สาเหตุที่แมวย้ายบ้านเนี่ยอ่ะตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ <laughs> เนี่ยใกล้ไหมคะ ใกล้มากเนาะใกล้มากเลย เดินมาถึงแล้วนะคะ ก็สาเหตุนะคะที่เราต้องย้ายบ้านกันนะคะ แมวเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะคะ ในสัก อี พี หนึ่งนะ แต่ว่าแมวไม่แน่ใจว่าคนที่เพิ่งมาติดตามกันเนี่ยก็อาจจะแบบงงว่าแบบเอ๊ะทำไมน้องแมวแบบอยู่ๆย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือสาเหตุที่เราย้ายบ้านนะคะ ก็เป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของสองคนนะคะ ก็คือพี่ชายนะคะ แล้วก็พี่สาวนะคะ แล้วก็เอ่อบ้านเนี่ยมันอายุประมาณ สี่สิบ ปีนะคะ เขาก็เลยต้องการที่จะทุบนะคะ แล้วก็สร้างใหม่นะคะ สร้างเป็นบ้านที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ สร้างเป็นบ้านที่เป็นบ้านสามชั้นนะคะสำหรับขายนะคะ แล้วก็แมวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยเขาจะแบบขายให้เราไหมนะคะ แต่ว่าเจ้าของบ้านที่เป็นพี่สาวที่อยู่กับเรานะคะ เขาก็ชอบนะคะ แล้วเขาก็อยากจะให้เอ่อเราเนี่ยมาอยู่กับเขานะคะ เดี๋ยวแมวก็ต้องดูอีกทีนึงค่ะว่าเวลาเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยภายในสองปีสามปีเนี่ยราคาเนี่ยเราสู้ไหวไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสู้ไหวเนี่ยเราอาจจะได้กลับมาอยู่บ้าน เดิมนะคะ ไม่บ้านใหม่สถานที่เดิมๆเอออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแมวขอรออาดี้แป๊บหนึ่งนะคะอาดี้ลืมกุญแจบ้านหลังเก่า ก็ต้องวิ่งกลับไปบ้านหลังใหม่เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็ชมแอปเปิลไปก่อนนะคะ ต้นแอปเปิลหน้าบ้านที่แบบว่าจะต้องมาเยี่ยมมันบ่อยๆแน่นอน เพราะว่ามาเด็ดกินบ่อยมาก ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเก่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เพื่อนมาหลายๆคนชอบมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ก็ยังมีดอกกุหลาบนะคะ บานอยู่นะคะ ฉะนั้นคือฤดูใบไม้ผลิเนี่ยคือดอกกุหลาบเขาจะฟูเต็มต้นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเลื้อยมาทางนี้ด้วยนะคะ เราก็จะตัดแต่งกันทุกปีนะคะ คิดถึงมันมากๆแน่เลยอ่ะ คือถ้ามันยังอยู่อ่ะสามารถมาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาทุบไปแล้วอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพเก่าๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็โล่งมากแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่อาดี้กับแมวนะคะ มาเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมของเอ่อสวิสเนี่ยคือเวลาเราย้ายบ้านออกไปค่ะ เราจะต้องจ้างบริษัททำความสะอาดนะคะ มาทำให้เราแต่เผอิญว่าบ้านหลังเนี้ยเจ้าของบ้านเขาจะทุบแล้วนะคะ เขาก็เลยให้เราเนี่ยทำความสะอาดกันแบบง่ายๆกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คืนเงินประกันทั้งหมดให้กับเราเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องที่มีเตียงรับแขกก่อนหน้านี้นะคะ ก็โล่งเลยนะคะ ห้องใหญ่อยู่นะคะ ดูจากตัวอาดี้ได้นะคะ ห้องนี้แบบรับแขกได้หลายคนเลยห้องนี้เคยรับแขกสูงสุดประมาณห้าคนนะคะ นอนด้วยกันนะคะ ตอนที่แมวแต่งงานนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นห้อง รับแขกที่เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เป็น living room นะคะ มุมนั้นก็จะเป็นมุมลูกสาวนะคะ ที่มี ต้นกล้วยไม้นะคะของแมวนะคะ ซึ่งขนไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นมุมที่แบบเวลาแมวทำคลิปนั่งพูดนั่งเมาส์มอยอะไรเงี้ยแมวก็จะนั่งมุมนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็โซฟานะคะ ที่เรารักมากนะคะ ที่เราต่อกันเองตั้งแต่ศูนย์นะคะ ก็อีกตรงนี้ก็ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ยังเหลืออะไรบ้างเก้าอี้ตัวนี้เดี๋ยวเราเอาไปด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาดี้คือแบบมาทำความสะอาดกันนะคะ ก็เก็บไว้นั่งหน่อยนึง น้ำส้มนะคะ แล้วก็ กระเป๋าข้างนอกนะคะ เสื้อผ้าข้างนอกนั่นก็ไม่ใช้แล้วนะคะ สวนก็คิดถึงเนาะสวนไฮเดรนเยียของเรา สวัสดีค่ะ What are you doing คะ
กินโยเกิร์ตครับ
กินโยเกิร์ตค่ะ อาหารเช้า your breakfast เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ คือ <laughs> อันนี้จะกินอาหารเช้าเป็น โยเกิร์ตแค่นั้นนะคะ แล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีกล้วยนะคะ อันนี้ตู้เย็นของเราที่ปิดไฟแล้วนะคะ มันโหวงเหวงมากเลยค่ะทุกคน มันโหวงวงเวงเวงมากนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อ ต้อง ทำให้น้ำแข็งมันละลายด้วยนะคะ ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็โล่งมาก ห้องน้ำเป็นห้องที่แบบแมวน่าจะใช้บ่อยรองจากห้องครัวเลยนะคะ เพราะว่า ห้องครัวเนี่ยเป็นชีวิตและจิตใจเนาะ ชอบทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีแบบ น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะอยู่นะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ <laughs> โล่งนะคะ โล่งหรือโล่งลึงนะเจ้าไปหมดแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เป็นตู้ใส่เอ่อเครื่องสำอางของแมวนะคะ ไดร์เป่าผมต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหมดแล้วนะคะ ใจหายมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ใจหายจริงๆ ห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ ที่ต้นคลิปแมวเพิ่งจะลงคลิปไปเนาะที่มีเตียงของเรานะคะ ก็เป็นเตียงใหญ่นะคะ มุมนี้มุมมาดีก็ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ใจหายอยู่นะ ตู้เสื้อผ้า Bye bye your bedroom.
ใช่ครับ <laughs>
Feeling sad ค่ะ my dear.
ใช่ครับ
But we have to go on.
I still have some dress here.
The show must go on. Yes, some dress.
I have to bring today.
Mm-hmm. Yes. Today gonna be our last day here.
ใช่ครับ
Oh. ก็อัปเดตกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ คือ บรรยายมากไปมันก็ มันมีความรู้สึกเนาะ มันก็จะแบบเศร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจแมวกับอาดี้ด้วยนะคะ บ้านใหม่เนี่ยแน่นอนเลยว่าทุกอย่างมันใหม่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะใกล้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเมืองเดิม อันนี้คือความโชคดี แต่ว่าเอ่อเราก็ยังต้องแบบอาศัยความเคยชินนะคะ เราก็ต้องอาศัยเอ่อระยะเวลานิดนึงนะคะในการ ในการปรับตัวนะคะ เข้ากับบ้านใหม่ แล้วก็บ้านหลังนั้นเขาก็จะต้องปรับตัวเข้ากับเราด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ คืนนี้นะคะจะเป็นคืนแรกที่เราจะไปนอนบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ คลิปมันอาจจะไม่ต่อเนื่องยังไงก็แล้วแต่นะคะ แมวก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวแมวอาจจะพาแบบไปเดินซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยมันใหญ่กว่าบ้านนี้นะคะ แล้วก็เราอาจจะแบบต้องซื้อของใช้บางอย่างเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ร้านที่ขายเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็มาแต่งบ้านไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปด้วยกันนะคะ แล้วก็คลิปเที่ยวนะคะ ยังไงก็ทำอยู่นะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ก็มี plan จะไปเที่ยวนะคะ คนที่ชอบท่องเที่ยว คนที่รักสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาดี้ค่ะ
ใช่ ครับ
Time to say goodbye ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ โดยการกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดติดตา
กดไลค์กดติดตามครับ
ม กดไลค์กดติดตามค่ะ See you next time สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย